ชาวประมงพื้นบ้านที่อ่าวละงูหมู่ที่ 1 บ้านท่าชะมวง หมู่ที่ 2 บ้านปากละงู และหมู่ที่ 14 บ้านหลอมปืน ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นชุมชนที่อนุรักษ์ทรัพยากรประมงชายฝั่ง กำลังใช้เครื่องมือประมงประเภทอวนรุนเดิน บริเวณริมชายหาดเพื่อหากุ้งหรือตัวเคย ที่นำเอามาทำกะปิกันอย่างคึกคัก โดยชาวบ้านทั้ง 3 หมู่บ้านนี้ จะออกมาทำประมงประเภทอวนรุนเดิน หรือซิหลิง ริมชายฝั่งในช่วงมรสุม ซึ่งซีหลิงมี 2 ประเภทคือ ซีหลิงอวนเขียว จะรุนประเภทกุ้งเคย กุ้งฝอย และซีหลิงอวนแดง จะเน้นกุ้งตัวโตขึ้นมาหน่อย เป็นกุ้งขาว กุ้งเหลือง กุ้งหัวเรียว ซึ่งกุ้งประเภทนี้จะไม่โตเมื่ออายุครบก็จะตายเอง ชาวประมงพื้นบ้านที่มีงบประมาณน้อย ก็จะทำประมงชนิดนี้ เพราะใช้ไม้ไผ่เพียง 2 ท่อน ร้อยผูกกับอวน โดยใช้แรงคนเดินรุนเท่านั้น ไม่ใช้เครื่องจักร ไม่ใช้เรือ ไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงแต่อย่างใด การทำประมงประเภทนี้จึงเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำชายฝั่ง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านจะนิยมทำประมงประเภทอวนรุนเดินในช่วงมรสุม เพราะจะมีสัตว์น้ำเข้ามาใกล้ชายฝั่งจำนวนมาก ทำให้เป็นที่นิยมทำประมงประเภทนี้ โดยจะมีพ่อค้ามารับซื้อริมหาด โดยนำกุ้งฝอยหรือกุ้งเคยไปทำกะปิ ส่วนกุ้งที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นำไปปรุงอาหาร ขายได้กิโลกรัมละ 100 ถึง 150 บาท ด้านนายทวีแก้วทองอายุ 48 ปี ชาวประมงพื้นบ้านประเภทอวนรุนเดินบอกว่าในช่วงพายุมรสุมตะวันตก ชาวบ้านจะทำประมงประเภทนี้ ซึ่งเหลืออยู่น้อยคนที่จะคงใช้เครื่องมือชนิดนี้
ห้าหน่อยกันเพราะมันไม่ มันจะพอว่าพวกอย่างสิงหน่อยคนแต่ส่วนมากก็จะประมงกันมาก
แต่วิถีชีวิตแบบนี้เราหายาก
ครับ
ครับเราหากุ้งอะไรบ้างครับ
กุ้งขาวกุ้งหัวเรียว
เรานำไปทำมาเมนูอะไรเราขายยังไงบ้างกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโล150หรือ100
อาหารเมนูครับเราไปทำอะไรได้บ้างกุ้งตัวนี้
ผัดแกงได้พี่ครับ
เราจะหา
ทำได้หลายแบบ
โดยในวันนี้ทางอบต.ละงูได้มาร่วมสืบสานอนุรักษ์เครื่องมือชนิดนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งทางเลือกของชาวประมงเรือขนาดเล็ก ที่ไม่สามารถออกเรือประมงได้ในช่วงมรสุม ก็จะมาหากินโดยการใช้อวนรุนเดิน เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวอีกทางหนึ่งในช่วงพายุมรสุม และเรือขนาดเล็กไม่สามารถออกไปทำการประมงได้
พี่น้องประชาชนที่มีทุนน้อยเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะมีเรือมีอะไรที่ไปหากินข้างนอกได้ก็ ซึ่งใช้งบประมาณน้อยนะอวนเล็กไม้ไผ่2 อันก็ทำเป็นการก็ลุนเดิน ซึ่งเขาอนุรักษ์ โดยไม่ให้ใช้เครื่องทุ่นแรง ไม่ใช้เครื่องยนต์ไม่ใช้เรือ ซึ่งอาศัยลุนเดินอย่างดีก็อย่างน้อยก็ สามารถที่จะหารายได้มาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้ นะครับ วันหนึ่งในช่วงมรสุมอย่างนี้ ช่วงมรสุมตะวันตกเนี่ย จะรุนได้ดี เนื่องจากสัตว์น้ำเนี่ยจะเข้ามาชายฝั่งเวลาน้ำ รุนจนน้ำลงน้ำแห้งแล้วก็น้ำขึ้นพอน้ำขึ้นรุนแล้วน้ำลึกก็จะขึ้น
ส่องใต้นิวส์รายงาน